เอาละครับมาพูดถึงเรื่องนี้กันบ้างดีกว่าครับ วันนี้ก็มีการเปิดตัวการ comeback ล่าสุดนะครับก็คือวง ILY1 นะครับในการปล่อยดิจิตอลซิงเกิลมีชื่อว่าTo My Boyfriend นะครับ ซึ่งพี่แกเนี่ยอาการจะเป็นอย่างไรครับ ซึ่งทาง Stone Music Entertainment และก็ค่าย FTN นะฮะซึ่งค่ายนี้ฮะจัดเต็มอีกแล้วรอบนี้ไม่เหมือนเดิมครับกับเพลงใหม่ที่จะปล่อยมาในวันที่ 24 ตุลาคมนี้ก็สัปดาห์หน้านะครับ ก็มีการปล่อยเพลงกันแล้วครับ เรามาดูสมาชิกของ ILY1 กันบ้างครับ ซึ่งเป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่กระแสตอบรับดีก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ คนแรกนะครับคือนานยูนะครับเป็นหัวหน้าวงนะครับ ซึ่งพี่แกของเราเนี่ยเป็นหัวหน้าวงที่เรียกว่าหน้าอ้วนกันเลยทีเดียวครับผม คนต่อมาคือ ฮานะนะครับผมซึ่งพี่แกของเราเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดากันนะครับ ซึ่งเรียกว่าเป็นรุ่นพี่กันเลยทีเดียว คนต่อมาครับก็คืออาระนะครับผมซึ่งพี่แกของเราเนี่ยเรียกว่าสวยปังกันน่าดูนะครับผม คนต่อไปคือโรนะนะครับผมซึ่งพี่แกเนี่ยก็เรียกว่าสุดยอดนะครับ คนสวยของเราประจำทีมกันนะครับผม คนต่อมาครับก็คือพี่สาวแสนสวยสุดน่ารักของเขาเลยก็คือตรีริกะนั่นเองครับ ซึ่งเรียกว่าคนนี้สวยกันตังกันน่าดูกันนะครับผมเรียกว่าไม่ต้องถามเรื่องสุขภาพกันเลยทีเดียวคนสุดท้ายน้องเล็กของวงคือ เอลวานะครับผมซึ่งพี่แกเป็นชาวไต้หวันนะครับ ซึ่งพี่แกพูดภาษาอังกฤษได้นะครับ แต่ว่าพี่แกยังไม่ธรรมดานะครับ ซึ่งสวยกันขนาดนี้ ยอมใจใครกันแน่นอนครับสำหรับการปล่อยเพลง To My Boyfriend ในดิจิตอลซิงเกิลของ ILY1 กันครับ ซึ่งจะมีการออกมาจะเป็นอย่างไรก็ต้องรอติดตามชมกันนะครับสำหรับเกิร์ลกรุ๊ปของ ILY1 กันนะครับ ก็เรียกว่ารอไปชมทางช่องทางของทั่วโลกใน Stone Music Entertainment วันที่ 24 ตุลาคมกันนะครับผม เวลา 16 นาฬิกาครับผม ตามเวลาในประเทศไทยเนี่ยครับ